สวัสดีครับ มื้อนี้ผมได้ไก่ดำมานะครับ ผมกะมาล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็มาแล่สับเป็นชิ้นนะครับผม ตามที่ชอบนะครับ ส่วนเครื่องก็จะเป็นพริกแห้งนะครับ มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายนะครับ ตะไคร้สี่หัวนะครับ หอมแดงห้าหกหัวนะ กระเทียมสองหัวนะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีลาว แล้วก็ผักอีตู่นะครับ นี่ครับ เราจะมาตำเครื่องกันนะครับ มื้อนี้ ตำครับผม มื้อนี้เป็นเมนูกินกับข้าวเหนียวแซ่บๆ นะครับ ใส่พริกแห้งลงไปครับ ตะไคร้ซอยครับ ใส่ลงไปครับ นี่เป็นขนาดไก่หนึ่งโตนะครับ ก็บ่ได้ใหญ่หลายนะครับ ใส่เครื่องประมาณนี้นะครับ ตำไปครับ ให้มันหยาบครับ ให้ตะไคร้เฮาหยาบดีครับ มันจะได้กินแซ่บๆ นะครับผม พอตะไคร้หยาบได้ที่แล้ว ก็จะใส่กระเทียมไปอีกหน่อยหนึ่งครับ โขลกไปก่อนครับ นี่ครับ กระเทียมให้มันละเอียดครับ ตามด้วยหัวหอมครับ นี่ครับ ใส่ไป โขลกครับ หัวหอมนี่ก็บ่ต้องให้มันละเอียดหลายก็ได้ครับ เอาพอหยาบๆ ครับ หอมแดงนี่ครับ มันบ่เป็นหยังครับ นี่เอาประมาณนี้แหละครับผม เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาค้างนี่ครับ ใส่กระทะนะครับ มื้อนี้เตาแก๊สหมดครับ ใส่ไก่ดำเฮาลงไปนะครับ ตามด้วยเครื่องที่เฮาโขลกครับผม ใส่ลงไปเลย เฮาก็จะใส่เกลือนิดนึงครับ แล้วก็น้ำปลาร้าหนึ่งทัพพีนะครับ บาดนี้ผมก็จะมาคั่วครับ ให้เครื่องมันหอมนะครับ หอมติดเนื้อไก่ โตไก่เฮานี่แหละครับ พอรวนสุกได้สักประมาณ 50% นะครับ ก็จะตามด้วยน้ำล้างครกนะครับ ตัวนี้ต้องใส่นะครับ เพราะว่าบ่ใส่เขาว่ามันบ่แซ่บนะครับ ปรุงรสครับ ใส่ผงนัวลงไปครับ ผงปรุงรสครับ ใส่เข้าไปครับ น้ำปลานะครับ นิดๆหน่อยๆ ผมก็จะปล่อยเคี่ยวตุ๋นไปไฟกลางนะครับ ให้ไก่มันเปื่อยสักหน่อยหนึ่งนะครับ สักประมาณ 15 ถึง 20 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คนะครับ ปิดฝาไว้ครับผม ปั๊บ มาแล้วครับ 15 นาที ภาพตัดมานะครับ เราก็มาคนครับ ตอนนี้หอมมากๆ เลยนะครับ หอมแบบเครื่องสมุนไพรนะครับ ซิมรสชาติเบิ่งนะครับ ว่าถูกใจบ่นะครับ มักเค็มหน่อยนัวหลาย ผมคงก็แล้วแต่นะครับ ส่วนผมนี่นัวแล้วครับ พอดีแล้วครับ ใส่ผักลงไปครับ บาดนี้ เว้าผิดเว้าถูกเว้ารั่วนะครับ ขนาดคันได้ตึงนี่นี่ อ้าว นี่ครับ เฮาก็คนบาดนี้ให้ผักมันสุกนะครับ อุ้ย หอมขนาดครับพี่น้อง รสชาติเข้มข้นจัดจ้านนะครับ นี่ นี่นึกหน้าตาครับผม เสิร์ฟครับบาดนี้ บุ้ย สีสันเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นัวๆ จัดจ้านนะครับ กินกับข้าวเหนียวเป็นกับแกล้มก็ได้ครับผม นี่ครับ เราก็จะได้แกงอ่อมไก่ดำนะครับ มาซิมเบิ่ง
ซิมเบิ่ง หอมมากๆ นัวกำลังดีเลยครับพี่น้อง เด็ดคัก ตับครับ ตับ กินกับข้าวเหนียวนี่ จาบเลย กับแกล้มก็ได้ครับ ต้องจัดครับ แซ่บ